สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี วันฮาโลวีน ประวัติของวันฮาโลวีน เป็นงานฉลองในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ของประเทศทางตะวันตก เด็กๆจะแต่งกายเป็นภูตผีปีศาจ พากันชักชวนเพื่อนฝูง ออกไปงานฉลอง มีการประดับประดาแสงไฟ และที่สำคัญคือ แกะสลักฟักทองเป็นโคมไฟ เรียกว่า Jack O' Lantern การฉลองวันฮาโลวีน นิยมจัดกันในสหรัฐอเมริกา ไอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร แคนาดา และยังมีในออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ด้วย รวมถึงประเทศอื่นในทวีปยุโรป ก็นิยมจัดวันฮาโลวีนเพื่อความสนุกสนาน วันฮาโลวีนหรือวันปล่อยผี จะมีการตกแต่งบ้านเรือน ร้านค้า โดยใช้ฟักทองที่คว้านเป็นรูปผี หรือใช้วัสดุอื่นๆ ประดิษฐ์เป็นตัวผี หรือทำให้มีหน้าตาเป็นผี เพื่อสร้างบรรยากาศให้กลายเป็นงานรื่นเริง ที่ประเทศอังกฤษ วันฮาโลวีนถือว่าเป็นวันดี เหมาะสำหรับจัดงานแต่งงาน การทำนายโชคชะตา หรือแม้แต่เรื่องความตายก็ยังถือว่า วันนี้เป็นเพียงวันเดียวที่ภูตผีวิญญาณจะช่วยดลบันดาลในสิ่งที่คนเป็นต้องการ สามารถเป็นไปตามใจปรารถนา ประมาณเที่ยงคืนของวันฮาโลวีน สาวอังกฤษจะออกมาหาหว่าน และไถกลบเมล็ดป่าน พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน และท่องคาถาร้องขอให้มองเห็นภาพของว่าที่คู่ชีวิตของตนในอนาคต เมื่อสาวเจ้าเหลียวมองผ่านป่าด้านซ้าย ก็จะได้เห็นภาพนิมิตของผู้ที่จะมาเป็นสามีของตนในอนาคต นี่คือการทำนายในคืนวันฮาโลวีน เป็นต้น ในสหรัฐอเมริกา พวกเด็กๆจะสนุกสนานมากในคืนวันฮาโลวีน เพราะพวกเขาจะได้แต่งตัวเลียนแบบคนตาย เช่น เป็นโจรสลัด โครงกระดูก หญิงในสมัยโบราณ หรือสุดแต่จะคิดค้นขึ้นมาอย่างในสมัยปัจจุบัน แล้วก็เดินไปเคาะประตูตามบ้านต่างๆ เพื่อขอขนมหรือลูกกวาด โดยเฉพาะบ้านที่มีลูกฟักทองล้วงเนื้อออกเพื่อใส่เทียนเข้าวางไว้ และมีแสงสว่างออกมาจากรูจมูก ลูกตา และปากลูกฟักทองที่เจาะไว้ ตั้งไว้หน้าบ้าน เด็กๆจะเคาะประตู และเมื่อเจ้าของบ้านเปิดประตู พวกเขาก็จะร้องทักว่า trick or treat ซึ่งเด็กๆก็จะเข้าใจเพียงว่าเป็นการร้องขอขนม แต่จริงๆแล้ว trick or treat คำนี้เป็นคำคล้ายคำพูดของพวกบูชาลัทธิปีศาจ ทำนองว่าจะทำสนธิสัญญาตกลงกับมัน หรือไม่ก็จะมีการล่อลวง และเมื่อเจ้าของบ้านเอาขนมหรือลูกกวาดมาให้เด็กๆแล้ว บางแห่งก็จะมีการร้องเพลงให้แก่เจ้าบ้าน ซึ่งบางแห่งดั้งเดิมก็จะมีการสวดภาวนาให้แก่เจ้าบ้าน หรืออุทิศแก่วิญญาณผู้ล่วงลับ และแม้ว่าการจัดงานวันฮาโลวีนในปัจจุบันจะไม่บ่งบอกถึงต้นตอของที่มาทางความคิด เรื่องนักบุญและผู้ล่วงลับ อีกทั้งยังกลายเป็นงานปาร์ตี้ทางโลกเต็มตัวไปแล้ว แต่ก็เป็นงานสังสรรค์รื่นเริงที่เพิ่มสีสันให้กับชีวิต ไม่ได้น่ารังเกียจอะไร และยังมีความหมายว่านรกมีจริงและเราควรหลีกเลี่ยงให้ได้ และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็ยังตรงกับวันลอยกระทงของไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของคนไทย ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติไทย ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่
Okay.
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเพณีลอยกระทงถูกกำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งมักจะเห็นในหลายพื้นที่จัดงานเทศกาลลอยกระทง ตามบริเวณที่ติดกับแม่น้ำ ลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไป ประวัติของประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ไทยรับเข้ามาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง โดยมีนางนพมาศท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรก
หรือ
โดยนำดอกไม้โคทมซึ่งเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือนสิบสองมาใช้ใส่เทียนประทีปเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงจากการทำดอกบัวเป็นต้นกล้วย เพราะดอกบัวดังกล่าวหายากและมีน้อย จึงใช้ต้นกล้วยทำแทน แล้วดูไม่สวยจึงใช้ใบตองมาพับ แต่งจนสวยในที่สุด จนสืบทอดมาจนปัจจุบัน
Okay.
โดยในแต่ละภูมิภาคของไทยก็จะมีประเพณีและชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น ภาคเหนือมักนิยมทำโคมลอย จึงเรียกว่ายี่เป็ง หมายถึงการทำบุญในวันเพ็ญเดือนยี่ ซึ่งนับวันตามแบบล้านนา ตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองในแบบไทย ภาคอีสานเรียกว่า สิบสอง เพ็ง หมายถึงวันเพ็ญเดือน สิบสอง ภาคกลางในกรุงเทพมหานครจะมีการจัดงานวัดภูเขาทองราว เจ็ดถึงสิบ วันก่อนงานลอยกระทง และจบลงในช่วงหลังวันลอยกระทง และภาคใต้มีการจัดงานลอยกระทงในแต่ละพื้นที่ และมีการประกวดการทำกระทง เป็นต้น และในยุคโซเชียลมีเดียปัจจุบันยังมีการลอยกระทงออนไลน์อีกด้วย สุขสันต์วันฮาโลวีนและวันลอยกระทงค่ะ